สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมครับ สิ่งที่น่ากลัวในการทำสมาธินี่คืออะไรนะครับ คือการเห็นจริงๆนะ คือการนั่งหลับตาแล้วเห็นเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ากลัว ตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย15-16เนี่ยผม สนใจนั่งสมาธินะ ผู้ใหญ่บ้างเพื่อนๆบ้างใครบ้าง ชอบถาม นั่งแล้วเห็นอะไรไหมเห็นนู่นเห็นนี่ไหม เห็น เทวดาไหมเห็นผีไหมเห็นอะไรไหมนะครับ ผมจะบอกว่า ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการทำสมาธิเนี่ยเป้าหมายคืออะไรนะครับ คือการทำให้เกิดสตินะครับทำให้เกิด การเพ่งให้เกิด สนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้จิตใจมันไม่วอกแวกนะครับ พอเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นเนี่ย ไอ้งานที่เราทำสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็จะสำเร็จไว นะครับความจำตรงนั้นมันก็จะจำแม่นมันมีประโยชน์ไง ในหน้าที่การงานหรือว่า พวกนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ต้องเรียนรู้อะไรต่างๆเนี่ย ไอ้การมีสมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับ แต่ส่วนใหญ่ บางคนเนี่ยนะครับ คือไม่ใช่ความผิดนะ บางคนศรัทธา นะครับเป็นคนชอบนั่งกรรมฐานนั่งสมาธิเนี่ยนะครับ นั่งแล้วไปเห็นนู่นเห็นนี่ นั่งแล้วไปทึกทักว่าเป็นของจริงนะครับ ผมถึงบอกว่า เราจะสังเกตนะครับว่า ตอนนี้เรามีร่างทรงมีเทพมีคลื่นพลัง มีเชื่อมจิตมีอะไรเยอะเยอะแยะไปหมดนะครับ คือผมไม่ได้บอกว่าเขาหลอกลวงนะ คือ เขาอาจจะเห็นจริงก็ได้นะครับ คือ มันตีความได้สองอย่างอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือหลอกลวงนะครับอันนี้ผมยังไม่พูดถึงประเด็นนี้ นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยคือ หลงนิมิตนะครับเขาเรียกหลงนิมิต คือนั่งไปแล้วเนี่ยเห็นนู่นเห็นนี่นะครับ เห็น เทพองค์นั้นองค์นี้เข้ามาพูดมาคุย เห็นพระพุทธเจ้าบ้างเห็นสวรรค์วิมานอะไรบ้างนะครับเห็นว่าตัวเองได้รับคลื่นพลังจากสิ่งต่างๆได้ นะครับ ก็สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความหลงแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นผู้วิเศษ คิดว่าตัวเองเนี่ย รู้ธรรมะเป็นผู้โปรดสัตว์โปรดอะไรแบบนี้นะครับ บางคนก็หนักไปถึงขั้นไปตั้งสำนัก บางคนก็หนักไปถึงขั้นไปสอน อย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ทำให้จิตของเขาเองเนี่ยมันจะหลงไปอยู่กับอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็หลงมาในที่สุดแล้วเนี่ย ผมจะบอกว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเขาเห็นจริงแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง เพราะนิมิตเนี่ยมันมีนิมิตลวง นะครับนิมิตจริง นิมิต ที่สำคัญเนี่ย พระสายปฏิบัติเนี่ยท่านจะไม่ยึดติดกับนิมิตเพราะมันไม่ใช่ทาง การพ้นทุกข์ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การฝึกสมาธิมันไม่จำเป็นต้องเห็นแล้วครับ คุณต้องวางเป้าหมายว่าคุณฝึกเพื่ออะไรคุณทำเพื่ออะไรนะครับ ผมก็เห็นมาหลายรายแล้วนะครับ อย่างเมื่อเร็วๆเนี่ยมีข่าวใช่ไหม หนุ่มไร้ธรรมะ ใช่ไหมไร้ธรรมะไร้ไปไร้มาเนี่ยลุงข้างบ้านตัดหญ้าเป็นไงครับ ควบคุมความโกรธไม่ได้ไปทะเลาะกันเพราะเสียงตัดหญ้ามันเข้าไปใน ตอนที่แกกำลังสอนธรรมะอยู่นะครับ คือคนสอนธรรมะเนี่ยลองคิดดูว่าจิตใจเขาเข้าถึงธรรมะไหมเขาเกิดความโมโหไปบอกลุงว่าเสียงนั้นมันเข้ามา ทำให้เขาไลฟ์ไม่ได้ก็เกิดการทะเลาะกันแล้วไป หยิบจอบนะครับ ทุบลุงจนเสียชีวิต ไปเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่า ขนาดเขาไร้ธรรมะนะ แต่ควบคุมความโกรธไม่ได้เห็นไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ การทำสมาธิเนี่ย นะครับหรือการปฏิบัติธรรมเนี่ยคุณอยากรู้ว่ามันผิดหรือมันถูกเนี่ย มันไม่ยากหรอกครับ เราต้องดูแล้วว่าทำแล้วเนี่ย กิเลสลดลงไหม นะครับ บางคนยิ่งทำกิเลสยิ่งเยอะจริงๆนะ บางคนยกตนข่มท่านบางคนถือศีล5ศีล8ไปมองว่าคนอื่น เร็วเร็วเร็วตัวเองนะครับ บางคนหนักขั้นนะครับ หนักเข้าถึงขั้นไม่กินเนื้อนะครับกินแต่ผักกินเจคือเราไม่ได้ว่ากินเจไม่ดีนะ เป็นมังสวิรัติแล้วก็ไปดูหมิ่นเกลียดชังคนที่กินเนื้อนะครับยกตนข่มท่านเกิดทิฏฐิมานะ กลายเป็นว่าตัวเองสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับ อันนั้นคือมันไม่ได้ตัดอะไรครับมัน ก็ยังมีตัวมีตนอยู่ยังยึดถือตัวตนอยู่เขาเรียก ทิฏฐิมานะ ยกตัวไว้ตัวเองดีกว่า คนอื่นซึ่งมันก็กิเลสมันก็ไม่หมดกิเลสเพิ่มมากกว่าเดิมอีกนะครับ บางคนยิ่งฝึกกิเลสยิ่งเยอะ เราสังเกตง่ายๆ ครูบาอาจารย์ท่านใดเนี่ยหรือว่า ทำอะไรเนี่ย นะครับแนวไหนก็ตามเนี่ยถ้ากิเลสมันเยอะขึ้นกว่าเดิมเนี่ย ไม่ใช่ทางครับผิด สิ่งที่ถูกคือทำแล้วกิเลสคุณต้องลดลง นะครับและสามารถอยู่ในโลกของความเป็นจริงได้ บางคนอยู่ในโลกของความเป็นจริงไม่ได้ เห็นไหมครับ บางคน <laughs> ผมเคยเจอนะ มีเหมือนกัน ปฏิบัติธรรมอ้างว่าปฏิบัติธรรมครับปฏิบัติไปปฏิบัตินา เข้ากับคนอื่นไม่ได้หน้าที่การงานพังพินาศ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ต้องตั้งสตินะครับ ผมก่อนจากกันเนี่ยผมจะบอกคำสอนของ หลวงปู่ดูลนะครับหลวงปู่ดูลอตุโลเนี่ย มีคนไปถามท่านว่า นั่งสมาธิแล้วเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นนางฟ้าเนี่ย เห็นนิพพานเห็นอะไรเนี่ยจริงไหม หลวงปู่ตอบว่าไงไหมครับหลวงปู่บอกว่าที่เขาเห็นได้เห็นจริง แต่สิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ของจริงนะครับ นิมิตมันไม่มีอะไรจริงหรอกครับตราบใดที่เรายังไม่หมดกิเลส มันเติมแต่งนะครับ จากวิปัสสนาเป็นวิปัสสนึก คิดเองเออเองแล้วก็สร้างภาพเองเห็นภาพ คิดว่าเองเป็นนู่นเป็นนี่นะครับฝากไว้แค่นี้นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ว่าคุณจะปฏิบัติธรรมอะไรก็ตาม ถ้ากิเลสไม่ลดลงนะครับกิเลสหนากว่าเดิม ไม่ใช่ทางนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ